เจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอด สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ล่องเรือขุนด่านเพื่อที่จะไปที่เขาช่องลมกับต้นน้ำของเขื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยมีหมอกลงด้วย เดี๋ยวเจ๊เหมี่ยวจะพาไปดูค่ะ บรรยากาศเหนือเขื่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ นี่มีหมอกด้วย ไปค่ะ ทางลงเรือนะคะ สวยมากเลยค่ะ สมาชิกโบกมือหน่อยค่ะ ไปเที่ยวชมต้นน้ำกับเขาช่องลมกันค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ เราเหมาเรือมา สมาชิกทุกคน วันนี้เจ๊เหมี่ยวพาสมาชิกมาท่องเที่ยวนะคะ ที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เรือไม่น่ากลัวนะคะ เรามากี่คนเราก็เหมาลำได้อย่างลำนี้นะคะ 1,500 บาทนั่งได้หลายคนมากเลยแต่ 1,500 บาทสำหรับ 7 คนถ้าเกิน 7 คนก็คือคิดเพิ่มหัวละ 200 เรือลำใหญ่ค่ะ ขับนิ่มมากเลยบรรยากาศเป็นแบบนี้ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกเจ๊เหมี่ยวเที่ยวตลอด ตอนนี้เรามาถึงต้นน้ำนะคะเขาเรียกกันว่าต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะวิวสวยมากเลย เทือกเขาจะเป็นเหมือนเทือกเขาสลับซับซ้อนนะคะ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะคะเราสามารถเดินจากตรงนี้นะคะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนต้นน้ำจะอยู่ ต้นน้ำจะอยู่ตรงที่สีเขียวๆตรงนู้นนะคะเดี๋ยวชี้ให้ดู นี่ค่ะถ้าสมมติเราเดินขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนี่เดินขึ้นไปตรงนี้นะคะตึ๊ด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 นะคะแต่วันนี้เราเดินไม่ได้ค่ะดูสิคะ ยิ่งถ้าเจ๊เหมี่ยวขึ้นไปแล้วก็จมครึ่งตัวเลยค่ะเป็นโคลนนะคะ นี่นะคะน้ำนะคะจุดกำเนิดต้นน้ำนะคะตาน้ำนี่นะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะคะ ใช่ไง หมายถึงว่าเขาเรียกกันว่าต้นน้ำก็คือเนี่ยค่ะน้ำก็จะไหลมา ใช่ ลองดูนะคะเนี่ยค่ะวิวสวยมากเลย เป็นเหมือนภูเขานะคะเนี่ยค่ะ มองไปข้างหน้านะคะมองวิวตอนนี้เหมือนเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันสี่เทือกเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมืองไทยเรามีดีนะคะสวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางไปเขาช่องลมนะคะโดยปกติถ้าดินไม่ได้เละขนาดนี้นะคะเราสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ผ่านช่องเขาตรงนั้นนะคะวิวข้างในจะสวยมากแล้วก็มีลำธาร ไหลมานะคะแต่วันนี้เรากำลัง ชั่งใจอยู่ ไม่น่าจะไปได้
หงายท้อง
น่าจะไปแล้วก็
ท้องโชว์
ค่ะ นี่คือแนวสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะเป็นมุมมองจาก กลางเขื่อน จากแม่น้ำนะคะค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้ามาหน้าแล้งนะคะน้ำน้อยเกินไป เขาก็จะไม่ออกเรือนะคะถ้าหน้าน้ำหลากเกินไปเขาก็จะดูความปลอดภัยก็คือเรือก็จะไม่ออกเช่นกัน นะคะ
อ๋อลุงให้ถ่ายรูป โอ้โห
ตอนนี้นะคะชมวิวเลย
นี่
ถ้าจะแนะนำนะคะอยาก จะแนะนำให้มาประมาณปลายตุลานะคะก็คือปลายฝนต้นหนาวก็คือไม่มีฝนแล้วและน้ำก็ยัง ในเขื่อนก็จะเยอะซึ่งเรือจะสามารถ ไปถึงน้ำตกได้ทั้ง3ที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาช่องลม แล้วก็น้ำตกผาเลยนะคะ
ขากำงอนนี่
ผางามงอน
ถามอีกรอบเสียตังค์แล้ว ลุงบอก
<laughs> ชวนคุณลุงคุย ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ฝนฟ้าเต็มเป็นใจนะคะพอเราจะกลับก็คือเขาหยุดให้เราค่ะ
ให้เราเดินขึ้นบันไดง่ายๆไง
ใช่ใช่
บันไดขึ้น1 ชั่วโมง
ถึงแล้ว สนุกมากค่ะ เหนื่อยดูบันไดสิ โอ้ย ขากลับ ผจญภัยรอบที่สองมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ นั่งรถรางไปชมสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยแค่ไหน รถรางชมสันเขื่อนนี้คนละ30 บาทนะคะ รถเต็มก็ออกเลยเพราะฉะนั้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องห่วง รถก็จะออกเร็ว
นะฮะ มองไปด้านล่างซ้ายมือของท่านนะก็จะเห็นแท่นปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมสีแดงข้างล่างนะคือจุดพุทธบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมา ทอดพระเนตรการสร้างเขื่อนด้วยพระองค์ท่านเองนะที่ความสูง 80 เมตรนะครับก็จะมีรูปภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่ด้านหน้ารถรางของเราเนี่ยนะ และพระองค์ท่านทรงวางศิลาฤกษ์แห่งนี้ด้วยนะเมื่อวันที่2นะมิถุนายนปีพ.ศ. 2544นะฮะ หลังจากเริ่มในการก่อสร้างเขื่อนมาประมาณ2 ปีนะ เขื่อนแห่งนี้นะครับสร้างแล้วเสร็จนะเมื่อปีพ.ศ. 2547นะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ย5 ปีด้วยกันนะฮะ